และอย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ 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 เนี่ย ตรงนี้ กด กด
เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ MonsteR TH ครับแล้วก็วันนี้มาอยู่ใน Ghost นั่นเองนะครับ เฮ้ย ไม่ทัน เอางี้เอา ขอยิงก่อนไม่ได้เหรอ เฮ้ย โอ้ยมีบังระเบิดกู บังทำไมเนี่ยวุ่นวาย โอ้ ปกติที่เคยยิงได้ยิงไม่ได้เลย
เกิดเกิดเกิด พ่อเอ
ลองรอเออยู่นี่มันอยู่มัน นี่ เขาเรียกว่าเทคนิคไม่ต้องเล็งนะ ย่องมาก็หัวแตกแค่นั้นเอง เฮ้ย โอ๊ย กำลังชักมีดแทงเลยโจมันแทงก่อน รู้สึกไม่มีสมาธิในการเล่นยังไงไม่รู้ นะครับผมเอาบนหัวบนหัวบนหัวยิงดิยิง ต้องโกงไม่ต้องกู้มาแล้วเนี่ย เอา ตายกันเข้าไป
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
ไอ้พวกนี้ก็วิ่งขวางโอ้
สกัดการบุกของศัตรู
เสียสมาธิรู้ไหมเนี่ย ช่วงนี้ของหมดนะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมของกากนะ ปกติก็กากอยู่แล้ว กระโดดลงมาฮะ ยิงไปไหนแต่ตัวเอง ต้องดูให้ดีมันกระโดดมาแล้วตัวหนึ่งแต่ยังไม่ปา ปล่อยมันลอยนวลไปก่อน หรือกูมั่วปะ เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยวิ่งผ่านต่อหน้าเลย เอางี้เลยเหรอ
ล่างล่างล่างมีล่างมี
วางล่างอีกแล้ว
ท่อข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะ
มาดูเอบ้างเผื่อมันอ้อม
บนมีบน
อ้อมไหมอ้อมไหม
กู้กู้
เชื่อมเชื่อมเชื่อมตัวหนึ่งระวังนะเชื่อมเชื่อม
กู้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  ลงมาแล้วตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไป เอ้ยเอ้ย
แล้วก็ไม่แก้เนอะ
แกไงนะท่าน มันมาแล้วไง
อย่าไปทำแบบนี้กับใครนะเว้ย
ผ่านกำแพงได้เจ็บใจแพ้ ไม่เป็นไร ไม่วิ่งเร็วกันชิบหายเลยยิงทันไหมล่ะ คุรวย อยู่ไหนอะแอะแอะเห็นข้างบน แต่เพื่อนเราไปแล้วไม่เป็นไรให้เพื่อนเรายิง เฮ้ยอยู่ไหนกัน ออกมาดิเกมเร็วหน่อยเกมเร็วหน่อย ใครโผล่มาเมื่อกี้ฮะ
ตบมือสิครับรออะไร
คิดว่าไม่เห็นเหรอ ไอ้พวกชูวับชูวับเนี่ย ชูวับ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  ใครครับพี่ นั่นไง ยังมาเถอะ
เชื่อมเชื่อมเชื่อมระเบียงเชื่อมระเบียงเชื่อม
เอาท่าน มาแล้ว เอาหามันกด F พุ่งใส่กูอีกว่าจะดวลด้วยสักหน่อย เฮ้ยเสียงใครฟันมีดอ๋อมีดหมู กู้กันสิครับมันเหลือ2ตัว อันนี้ก็ถือมีดวิ่งเล่นนั่นแหละ เนี่ยมี4ตัวกลัว2ตัวไง
ไอ้สัตว์จะร้องเลย
เอออ่ะ
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
ก็ไม่กู้กัน ฉันจะบินบินไป
ป้องกันจุด A และ B ไว้
พี่การโปรโมทช่องให้ผมนะครับ
Channel นี้เป็น channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่โอ้โหใจดีมาก เอ้ย แม่งยังกระโปงไอ้สัตว์ เอ้ย เออมีดหมู คือดีงาม ต้องทำมาหากินอะไรแล้วมันเนี่ย โดนมีดหมูแม่งฆ่าอย่างเงี้ย
ใบแดกแล้วมึงอะฮะ
ไม่เอาเอานี่เหมือนเดิม ชอบปีกหลังอะ ระวังหมูดีๆนะจ๊ะ VR ไม่โนเหรอ บูมนะครับบูมซ่า เฮ้ยอัดก็ลืมชวนบูม เฮ้ยเนี่ยวิ่งหลบหลังเสาไปเมื่อกี้ท่าน เอาไม่เห็นอีกเอา ต่อยมันต่อยมัน <laughs> รันทด
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
เดี๋ยวจะยิงแบบไม่เล็งให้ดู มันจะเป็นยังไง
สกัดการบุกของศัตรู
รอบหน้าค่อยเอากลมาเล่น โนแต่เกรียนกัน ไปไวจังวะ อีโมชึกๆเนี่ย เฮ้ย นั่นไง หมูชึกๆอีหมูชึกๆมันมาแล้วยิง เอา กระโดดว่าเข้าลูกปืนกันเต็มเลยนะ โอ้โหสุดยอดสุดยอด
พอระเบิดพอระเบิด
เอาระเบิดไม่ใช่มันเอาไปแล้วเหรอ ผมนี่ลุ้นตามเลย540ตาย7โอ้โหริวจิตสัมผัส ถ้าผมขอสัมผัสด้วยได้ไหมครับ <laughs> โนหมูหน้าหิ หน้าหิเลยนะ ห้องเขา อะไรห้องเขาโดนอ่านบ้างอะไร ห้องเขาโนอ่านบ้างดิห้องเขาโดนอะไรละท่าน นั่นตาย
เล่นงี้กลับมาเล่นคุกกี้รันไหม
แล้วคนเดียว เร็วสู้ๆวิ่งไปเอสิครับ เบิดมันวางเอท่าน อ่านอยู่ห้องมันเล่นแหละจ้าอีอีเปลี่ยนให้แล้ว แหมสนุกกันจังพวกเคหมูเนี่ย
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
โอ้เดี๋ยวเอาแม่ดาบสายฟ้ามาเล่น
จุด A และ B ไว้
ต้องดู วิชากลสไนไม่ลุ่ง ดักท่อดักเอาไม่อยู่เว้ย นั่นนี่เอ้ามันปามันได้กูปากูไม่ได้ บ้าเป้า เฮ้ยเฮ้ยทางไหนกันแน่วะ
ใบแดกแล้วมึงอะฮะ
เฮ้ย ไอ้บูม เอาเนียนยังเนียน เอายังเนียนกันอยู่เอา ลาวเอาลาว นี่เกิดกันเต็มไม่เห็นจริงเหรอวะ เออเจริญ ไอคนวิ่งนี่ก็วิ่งเอาปืนอะไรมาเล่นดิ ต่อไปปืนนี่ดีกว่า โอ้ด้อง
ข้าไม่แพ้หรอกแน่จริงก็เข้ามาสิ ป้องกันจุด A และ B ไว้
เออลายสวยดิ เอาบอลลูกเกอร์มาเล่นดีกว่า โดดมาแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนก็โอ้โอ้ ใจเอ๋มาเลยโอ้โหขาศพกูหักเลย เย็ดโคก เอาปาระเบิดตัวเองบ้าเบ้า อยู่กันเต็มเอเลยนะเอา อ่ะ ตายกันเข้าไป
กลยุทธ์ที่ผิดพลาดจะทำให้
I wish I didn't need chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity? If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?